บาตรวางไว้ที่ตัก พูดตาม พูดตาม ยกมือขึ้น บาตรนะ อิมัง ปัตตัง อธิษฐามิ อิมัง ปัตตัง อธิษฐามิ อิมัง ปัตตัง อธิษฐามิ มาจากอุดรไหมครับเนี่ย นั่งตัวให้ตรงใช่ไหมครับมาจากอุดรไหมนั่งตัวตรง ยืดอกมืออยู่ที่ไหนครับเวลาพนมมือมืออยู่ที่ไหนครับ นิ้วโป้อยู่ที่ ร่อง อกตัวเองครับน้องโซปราโน ครับเราได้อธิษฐานบาตรแล้วเพราะนั้นต้องดูแล รักษาบาตรของตัวเอง เปรียบเสมือนการดูแลมือและเท้าตัวเอง เดี๋ยวท่านอาจารย์ได้ยินอีกรูปไหนที่ทำบาตรร่วงบาตรมีเสียง ขออนุญาตนะครับวันนี้ไม่ให้ฉัน ไม่รักษาบาตรบาตรนี่เป็นอุปกรณ์สำคัญเปรียบเสมือนท้องของเรา ถ้าเราไม่ดูแลท้องตัวเองหิวไหมครับ เวลาหิวเราต้องกินไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รักษาบาตร พระอาจารย์ขออนุญาต ถ้าเก็บบาตรแล้วจะไม่ให้ฉันนะครับจะให้นั่งดูเพื่อนฉัน ทำไงครับเก็บบาตรให้ดีวางไว้บนตัก ต้องรักษาบาตรอย่างดีเช่นเดียวกันครับเวลาเราบิณฑบาต เราต้องเคารพ บิณฑบาต นะครับการเคารพบิณฑบาตหนึ่งไม่มองซ้ายมองขวา เหลียวหน้าเหลียวหลังนะครับเคารพมองเหลือบมองคุณโยมได้มองปุ๊บเรากลับมาแล้วก็มองเพื่อน ดูที่เพื่อนดูที่เท้ามีข้าวหกเยอะไหมจะได้เดินข้าม นะครับ จะได้ไม่เหยียบข้าว ครับเดินอย่างมีสติช้าๆครับให้เพื่อนเดินออกจากคุณโยมที่ใส่ก่อนแล้วค่อยเดินตาม นะครับเวลารับบาตรนะ สามเณรทุกรูปที่มีขวดน้ำนิมนต์สะพายขวดน้ำตัวเองครับ ค่อยๆวางบาตรนะครับวางบาตรค่อยๆนะครับถ้าวางบาตรแรงมีเสียงพระอาจารย์ยึดบาตรแล้วก็ไม่ต้องฉันนะ คนไหนที่ยังไม่ได้ สะพายขวดน้ำตัวเองครับนิมนต์สะพายขวดน้ำตัวเองไว้รักษาขวดน้ำตัวเองให้ดี รูปไหนที่ยังไม่มีขวดน้ำยกมือขึ้นครับ1 2 3 4 5ขวดน้ำอยู่ไหนครับ ขวดน้ำอยู่ไหนไปหยิบมา